ครับเราก็จะมาลองคูโบต้า3สูบนะครับ ตัวนี้จะเป็น D1005 นะครับ ตัวนี้จะมีพิเศษ option หน่อยจะมีไดชาร์จไดตะกร้อมาเพิ่มนะครับผมนี่ดูความสวยครับน็อตไม่มีสนิมครับฝั่งท่อไอเสียสวยๆนะครับ เครื่องทางร้านเราก็เดิมๆไม่มีแกะไม่มีเปิดนะครับ มาจากญี่ปุ่นเดิมๆเนี้ยติดเครื่องเราก็จะผ่านน้ำให้ทุกตัวเอา ตัวนี้ผมว่ารอบจัดนะตัวนี้รอบจัดมากๆเพราะว่าผมติดเครื่องมาหลายตัวแล้วถ้ารุ่นมีไดตะกร้อเนี่ยรู้สึกจะรอบจัดกว่าเขาเอาฟังเสียงเลย เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องวิ่งก่อนเราก็เร่งให้ฟังครับ โอ้โหนี้ข้างในขาวแวบเลยเนี่ย น้ำมันวิ่งแล้วเนี่ยน้ำมันใหม่กิ๊บเลย ตัวนี้สภาพกิ๊บเลยครับ แค่นี้ ฟังเสียงนะครับฟังเสียง ตัวนี้รอบจัดจริงๆเลยเนี่ย โอ้โหรอบจัดจริงๆครับเดี๋ยวครับไม่มีลมดัน ไม่มีลมดันไม่ไอนะครับอีกทีนึง โอ้ เดี๋ยวจริง ไม่ไอไม่หน่วงไม่ดันนะครับ อันนี้ขาดับนะ โอเคครับผม